สวัสดีค่ะ ทราบหรือไม่คะว่ายุงลายตัวเล็กๆเป็นพาหะของโรคหลายๆโรครวมถึงโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือโรคชิกุนกุนย่านะคะซึ่งหากได้รับเชื้อมาแล้วจะมีอาการปวดตามข้อและระยะเวลาของการเป็นโรคแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะคะในวันนี้ช่วงคุยกับหมอเราไปรู้จักกับโรคไข้ปวดข้อยุงลายพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไข้ปวดข้อยุงลายคืออะไร
ค่ะ สาเหตุของไข้ชิกุนกุนย่านะคะเกิดจากไวรัสชิกุนกุนย่านะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มอัลฟาไวรัสนะคะ เชื้อตัวนี้นี่เป็นตัวที่ติดต่อผ่านทางยุงลายนะคะเช่นเดียวกับไข้เลือดออกแล้วก็ไข้ซิก้าค่ะ
อาการของโรคไข้ปวดข้อยุงลายเป็นอย่างไร
ผู้ป่วยมักจะมีอาการหลังจากถูกยุงกัดราว 3-7 วันค่ะโดยจะมีปัญหาเรื่องไข้สูงนะคะมีผื่นแดงตามตัวนะคะแต่หลักๆคือจะมีปัญหาเรื่องปวดข้อค่ะซึ่งก็จะมีทั้งปวดข้อมือเล็กๆนะคะข้อนิ้วนะคะข้อไหล่หรือว่าข้อเข่านะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาการไข้มักจะหายได้ในช่วงเวลา1สัปดาห์นะคะแต่ปัญหาเรื่องปวดข้อเนี่ยอาจจะเรื้อรังได้ในผู้ป่วยบางคนนะคะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยสูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่มีโรคข้อเรื้อรังอยู่เดิมค่ะ
รักษาไข้ปวดข้อยุงลายได้อย่างไร
ส่วนใหญ่เราให้การรักษาตามอาการค่ะหากมีไข้เราก็จะให้ยาลดไข้ในกลุ่มพาราเซตามอลนะคะอย่างไรก็ตามในผู้ป่วยที่อาการปวดข้อเรื้อรังเนี่ยไม่ดีขึ้นเองในช่วงเวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนอาจจะมีการให้ยาในกลุ่มอื่นนะคะเช่นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ค่ะ
ป้องกันไข้ปวดข้อยุงลายได้ด้วยวิธีใด
การป้องกันการติดเชื้อที่ดีที่สุดนะคะก็คือการป้องกันการถูกยุงกัดค่ะดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ยุงวางไข่อยู่ประจำเช่น ในบริเวณที่เป็นน้ำขังนะคะในแจกัน หรือว่าในขาตู้ที่มีน้ำขังนะคะหรือบริเวณที่อยู่ในสวนหลังฝนตกที่มีน้ำขังอันนี้ควรจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่สม่ำเสมอนะคะการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงภายในบ้านและรอบบ้านก็จะเป็นมาตรการที่สำคัญในการป้องกันโรคที่มียุงเป็นพาหะได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้ในช่วงหน้าค่ะ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยนำคำถามที่สอบถามผ่านทางศิริราชออนไลน์ มาให้คำตอบกัน เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ
การตรวจเต้านมโดยแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ถ้าเจ้าหน้าที่หรือคุณหมอที่ตรวจใช้ความละเอียดในการตรวจหรือมีความชำนาญในการตรวจโดยใช้เครื่องต่างกันผลตรวจจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่าคะ
การตรวจแมมโมแกรมในปัจจุบันเครื่องส่วนใหญ่มีคุณภาพสูงค่ะและหมอที่อ่านผลเนี่ยมักจะได้รับการฝึกฝนมาตามมาตรฐานนะคะแล้วก็จะไม่ผิดพลาดในการอ่านนะคะส่วนการตรวจอัลตราซาวด์ต้องอาศัยทักษะจึงอาจจะมีความแตกต่างกันได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
ผมเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ มีไข้ขึ้นขึ้นลงลงมา3วันแล้ว น้ำมูกใส เจ็บคอ คอแดง มีอาการเพลีย อ่อนแรง ปวดข้อ ปวดกระดูก ปวดกระบอกตา และปวดศีรษะ ตอนนี้อาการทุกอย่างเริ่มดีขึ้น แต่ตอนนี้มีอาการปวดหลังศีรษะข้างซ้าย ปวดจี๊ดๆ เจ็บตุบๆ ซ้ำที่เดิมตลอดเวลา อยากถามว่าอาการนี้เป็นปกติของไข้หวัดไหมครับ เป็นอันตรายหรือเปล่า มีวิธีการรักษาอาการปวดศีรษะนี้อย่างไรครับ
อาการปวดศีรษะเกิดร่วมกับไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะ ในบางรายเนี่ยเกิดภาวะแทรกซ้อนในการเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังนะคะ แต่ให้สังเกตว่าหากมีอาการที่รุนแรงนะคะ อาเจียนมากซึมลงนะคะ ก็ควรมาพบแพทย์นะคะ ถ้าไม่มีอาการดังกล่าวให้รับประทานยาแก้ปวดในกลุ่มพาราเซตามอลนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
ลูกสาววัย 18 เดือนเป็นสุกใส เป็นเข้าวันที่ 6 แล้วคัน ตุ่มน้องเริ่มแห้งและเปลี่ยนสีเหมือนจะตกสะเก็ดแล้ว อยากทราบว่าเราสามารถส่งลูกไปโรงเรียนเด็กเล็กได้ไหมคะ เพราะสงสัยและกังวลอาการของลูกว่าอยู่ในระดับไหนคะ
โดยทั่วไปโรคสุกใสจะหมดระยะแพร่เชื้อเมื่อผื่นตกสะเก็ดทั้งหมดแล้วค่ะ ถ้าผื่นตกสะเก็ดทุกรอยก็สามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมค่ะ
ผ่าตัดมดลูกและรังไข่ออกทั้งหมด ตอนอายุ 53 ปี หลังจากผ่าตัดต้องตรวจมะเร็งปากมดลูก หรือต้องตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนล่างอีกหรือไม่คะ พอดีจะตรวจสุขภาพประจำปี ทั้ง2รายการอยู่ในแพ็กเกจ ถ้าไม่ต้องตรวจจะได้ไม่ตรวจค่ะ แล้วต้องตรวจรายการอื่นเพิ่มเติมหรือไม่คะ
สามารถตรวจเช็คมะเร็งในช่องคลอดได้ค่ะ แต่ไม่มีมดลูกไม่ต้องเช็คมะเร็งปากมดลูกแล้ว และไม่ต้องอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนล่างแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
ปกติเวลาอยู่ในบ้านหรือในสถานที่ที่ไม่มีแดด ตาจะไม่เห็นใยแมงมุมค่ะ แต่เวลารดน้ำต้นไม้ตอนเช้า ถ้าเงยหน้าขึ้นเจอแสงแดด ตาจะเห็นเหมือนมีใยแมงมุม ไม่ทราบอันนี้คืออาการของอะไรคะ ควรรักษาอย่างไร ตอนนี้อายุ 70 ปีค่ะ เคยยิงเลเซอร์ต้อกระจกมาเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
ส่วนมากของผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวนะคะ เป็นจากโรคน้ำวุ้นตาเสื่อมนะคะ แต่เพื่อยืนยันการวินิจฉัยควรไปพบจักษุแพทย์เพื่อขยายม่านตา ตรวจดูน้ำวุ้นตาและจอตาอย่างละเอียดนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ ก็ครบแล้วนะคะกับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งกันมาในวันนี้นะคะและถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะสามารถพิมพ์มาถามได้ที่ www.sirirajonline.net ค่ะแล้วดิฉันจะไปหาคำตอบจากหมอศิริราชซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆมาให้อย่างแน่นอนค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรับรองว่าสนุกสุขภาพดีมีสาระแน่นอนค่ะทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ